ขอบคุณค่ะ สังเกตนะคะว่าเนื้อผิด อ๋อ แต่กินรู้อยู่แก่ใจเลยเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีนะตอนซ้อมก็ไม่ผิดนะมันขึ้นเวทีปุ๊บผิดเลยแต่ก็ยังไปได้นะคะ เห็นมีคนร้องตามด้วย เพลงนี้ของใครเหรอคะ ของ Trademark ใช่ไหมคะ Trademark เพราะมากเพราะมากเป็นผู้ชายสองคนซึ่ง หน้าตาไม่ให้กับเสียงร้องเลยแบบอย่างนี้เลยอ่ะอีกคนนึงหน้าล็อกมากหัวหยิกแต่ร้องเพลงแบบเสียงแบบบาดใจมากเลยค่ะโอ้ชอบเพราะมากนะคะโรสกับซิต้าซายเขาก็มาร้องใหม่นะคะเป็นเพลงของเวอร์ชันผู้หญิงนะคะก็เป็นเพลงช้าๆนะคะมอบให้คนบอกว่ากินร้องเพลงเก่าเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เก่ากว่าแล้วมาร้องใหม่ พูดอะไรเนี่ย ค่ะสำหรับมินิคอนครั้งที่ ขอบพระคุณมากค่ะ โอ้ยดีใจมากครั้งที่4แล้วนะคะครั้งที่1 2 3กินทำอะไรลงไป3ครั้งนะคะ3ครั้งที่ผ่านมาทำอะไรลงไปบ้างคะ อ๋อลื่นโอ้โหอันนั้นแบบเป็นภาพประทับใจมากเลยเป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะลื่นใช่ไหมคะลื่นครั้งที่เท่าไหร่จำได้ปะ อุ้ยครั้งที่หนึ่งตก งั้นครั้งที่2ไม่ใช่ ผิด มินิคอนครั้งแรกเราจัดที่นู่น ไม่ใช่ หับไฟที่เจ๊งไปแล้ว เราไปจัดตอนเจ๊งเลยนะคะไม่ใช่ ครั้งแรกหับไฟใช่ไหมคะครั้งที่2ร้านพิพาท ครั้งที่3อะไรจำไม่ได้ เหรอ คาริเบียน วันเกิด แล้วก็ครั้งที่4ที่นี่ ยังเดี๋ยว พอผู้จัดมากินรู้จักพี่ก้อยสาวเขียวนะคะเขาบอกว่าครั้งที่5เนี่ยอีกนานประมาณ10 ปีโอ้โห โอ้ยกิน30พอดีเลยอะ ตอนนั้นจะมาไม่ใช่สภาพนี้นะคะ ฮะ ก็นี่ใส่ชุดนักเรียนมาใช่ไหมครั้งแร เขาใส่ชุดอนุบาลมา หน้ายังให้อยู่ไงใช่ป่ะปะโล อันนี้ก็ต้องแบบว่าให้โล่สองคนที่เหมือนแฝดกันเลยค่ะ เออชมชมน่ารักเหมือนแฝดกันเลย คนนี้วันจันทร์คนนี้วันอังคาร ไหนวัน อ๋อ เอ้า พี่สุนไม่ใส่เหรอคะ ไม่จริงไม่ใส่ไม่เชื่อพี่ออฟยังมีเลย ไม่จริงไม่เชื่อ โชว์ตัวหน่อยได้ไหมคะพี่ออฟ เป็นชุดนักเรียนที่แบบ สุดๆอ่ะ อ่ะเดินไหวไหมอ่ะขอบันไดด่วน ก้าวได้ไหมคะ อันนั้นน่ะตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่ะพี่โบคะสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยได้ไหมคะเขาแบบว่า
เดี๋ยวขอเพลงแบบว่าแบบพี่คะเดี๋ยวขอเพลงแบบสุดๆเลยนะ มีเท่าไหร่จากเกาหลีเกาหลีใช่ไหมเกาหลีเกาหลีจัดมาเลยค่ะขอแบบเต็มๆเลยนะพี่อย่ายอมเลยนะคะเอาให้อย่าแพ้แบบเราใส่ชุดมาแล้วอะ มา เฮ้ยนักเรียนตัวจริง สุดยอด
เวอร์
มีใครกล้าท้าดวลไหมคะ แก๊งเด็กนักเรียนขาโจ
อันนี้บอกให้รู้ว่า รูปร่างและน้ำหนักไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ ฮะ แก๊งขี้หลีใช่ไหมคะ อ๋อใช่เขามาเป็นเซตนี่แก๊งขี้หลี อยากเห็นเหมือนกันขอบคุณพี่ออมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะลองตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม อ่ะขอเชิญแก๊งขี้หลีเลยได้ไหมคะนี่เอาพี่โก้เต้นเลยเนี่ย มา มา เดี๋ยวพี่แก๊สมาเร็ว
เดี๋ยวจะพูดนะคะฝั่งนี้หลับหรือเปล่าคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเรายังเราขึ้นมาได้นะถ้าเราเป็น
เนี่ย ไม่เป็นไร
stable
มาเร็วพี่แก๊สมาเร็วหนักข้างหลังอ่ะ เสื้อลายสก๊อตเนี่ยแล้วก็เนคไทแดงเนี่ยแก๊งขี้หลีนะคะใครเห็นข้างๆช่วย เอาขึ้นมาที ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
นี่นักเรียนนอกเครื่องแบบนะคะ
อยากรู้จริงๆอะค่ะว่าชุดนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องแบบของโรงเรียนฝ่ายไหนโรงเรียนอะไร
นี่มันฮอกวอตส์ ใครอยู่ฮอกวอตส์คะ
นะ มา
วันนี้เขามาเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ป เชิญเลยค่ะเชิญเลย
มาขึ้นค่ะ คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว หนึ่งอะไรนะเดี๋ยว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่ อ้าว นี่มัน1,000หรือเปล่าคะ1000
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนนะ100000มัน1,000ตรงไหนวะ 04ตัว
นิ้วมือนิ้วมือ
เฮ้ยเรียนโรงเรียนอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวสมมติไม่ได้ยินนิ้วมือนิ้วมือ ฮะ CN Blue เดี๋ยวนะ CN Blue ร้องไงนะ Love อะไรนะ Love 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 ไม่เดี๋ยวพวกพี่มาจากที่ไหนนะคะ เป็น exchange นะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
หารายได้พิเศษด้วยเดี๋ยว
อะไรได้พิเศษ
หลังเลิกคอนใครไม่มีรถกลับบ้านมอเตอร์ไซค์วินข้างหน้านะคะ เรามีบริการ
โอ้ ฮะ นี่เขาตีอะเอ้า เอ้า
พี่นัทมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
เราขึ้นมาบนเวทีแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้ลงไปง่ายๆนะคะ
ใช่
ขอสักเพลงอ่ะ
เต้น
เร็ว
ยังค่ะพี่นัทอย่าเพิ่งลงค่ะ
ห้ามห้าม
Music
ขอ music
อย่ายอม โอ๊ยทำไมพี่ไม่เต้นเลยล่ะคะ
ไม่ได้ไม่ได้หนูว่า เพลงเกาหลีอาจจะไม่เหมาะขอเป็น ลูกทุ่งได้ไหมคะ ขอเป็นแบบอีสานอีสานเนี่ยเหมาะค่ะ อ่ะอ่ะ ออกไปเลยออกไปเลย
โชว์เลยค่ะพี่โชว์เลย
แล้วเรามีท่าเดียวเหรอ มาเลยพี่เพชร น่ากลัว น่ากลัว
สนใจไม่ยกคนค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
อย่าเกียงอย่าเกียงเดียวเลยเดียว อย่าเกียงอย่าเกียง
อ้าวหนีหนีหนี
เร็วเร็วคนสุดท้ายแล้ว
และพี่ไม่ต้องเนียนมาโพสถ่ายรูปเลยค่ะ เฮ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ สุดยอดอ่ะ
สนุกสนุก โอ้โห
ไม่เดี๋ยวนี้ก็ขาแดนมันสุดฤทธิ์เลยนะ
เอออุ้ยกินลืมถามมีคนฝากถามมาบอกว่าอะไรนะแก๊งขี้หลีอะไรนะ เออแก๊งหลีอะไรนะ อ๋อคนไหนไปหลีถึงเยอรมัน ไปหลีใครคะ มิเชลหรือเปล่า มิเชลหรือเปล่า น้องมิเชลเนี่ยเขาอายุแค่18เองนะคะอย่าเพิ่งพลาดผู้เยาว์
ถ้าผู้เยาว์จริงๆมาแถวๆนี้ก็ได้นะคะ มีเบอร์เลยนะถ้าชอบเด็กไม่ต้องแถวนี้เลยนะคะวันนี้ขอนำเสนอ
เออ สนุกสนุกนะคะขำๆเออ
ร้องเพลงต่อดีกว่านะ
โหเหนื่อยเลย
เนี่ยก็เลยจะเล่นขนาดนี้พี่ว่าไม่เหนื่อยก็ยังไงกินน้ำก่อนไหม
ทานเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคโอเค
อ๋อ โอเคค่ะกันไปฟังน้องกรีนต่อเลยดีกว่า
อ่าเพลงสนุกสนุก